เสียนเสียน เราเสียนเสียน
โอ้ผู้สาวหาตกปลา
มานวะครับ มานวะ
มันแมงบ่ เอออย่างงามเลย กล้องอ่ะ ไป ไป
มันบอกอย่างนี้
หืม
พูดอะไร
แม่ ไปไหนบุนี่
เขาจิ๋ว
พักติว โอ้หมอข้างนางหมออยู่นี่แล้ววะ น้ำมันลงตัวนี้ หมายทะเลครับวันนี้ น้ำลงแล้วจะได้ตัวหรือเปล่าฮะ ฮะ
แง่แง่ แง่มาเบิ่งแง่
แง่ แอะแอะแอะ โอ้คนอย่างหลายเลย
แง่ทะเล ตาด้วย ตาทะเล เข้าไปยอด เฮ้ย มีสามแท่งด้วยกันนี่ว่าตะปูเล่นของเนี่ย
บอไปอันลักแป้นเขามา
โอ้เล่นของ
เป็นตะปะเกาหลายเนาะ
น้องเขาฟ้าคนใหญ่
เฮ้ยเอาเลย มาแล้วครับแต้มแรกของเราเห็ดโคนโอ้โห
อยู่สิไปใส่ มันอยู่สิไปใส่
สวยครับสวย
เดี๋ยวกันนี่
แป๊บนึงครับ
ตัวใหญ่อยู่ด้วยเหรอ
สวยๆครับแล้วต้องให้ห้ามถึงน้ำจืดมันสีเนี่ย สวยครับ มาแล้วครับแต้มสองครับไม่ถึงนาที <laughs> จัดไปครับจัดไป
ปลาทะเลมันมอง่นี่แหละรุ่น
นี ยอดแล้วครับ
เดี๋ยวกูจะเปิดให้เห็นจริงๆกับมันบ่แม่นที่เป็นยี่ห้อมันไหม
อืม ยังมีแต่หมูแหละ ซาชิมิ
อืมเอากาแฟให้เย็นหลาน
นี่เรียบร้อย
ไม่มี
อาจจะ <laughs> ไม่มี
เจหลาน ที่นี่คือบริษัท เธอมาเล่นซนที่นี่ ฉันไม่ได้มาเล่นซน คนที่ฉันชอบอยู่ที่นี่ ฉันเลยใช้
ให้คนอื่นชิมบ้าง
มีน้อยจังอ่ะ
แบบนี้จะได้เห็นหน้าเขาทุกวัน แค่นี้แหละ
ลอง ลองหนึ่งสองเลย
อืม
เป็นไง
เนื้อแบบนุ่มอ่ะ
เออลองลองไปไป
อันนี้เนี่ย
ไปเห็ดก้น
นี่ป่ะ
เออลอง
เวลาในปากเลยเนื้อมัน เอาเราปลาขาวหน่อยเข้าเลย
เออเอาทิมแล้ว <laughs> ทางกันเหรอ
อืม
อันนี้แซ่บกว่า
ปลาเห็นก้นสิ
นึบกว่า
อืม แต่ว่ากับบ่ถึงกับแบบ นึบไหลอ่ะ